โอ้โห ป้ายแดงของใครเนี่ย
ฮารุฮารามากเลย
โอ้โห
แต่ก่อนที่บอกลูกสาวบอกลูกสาวไม่น่ารักเลย
อืม
พอลูกสาวซื้อรถให้ลูกสาวน่ารักมาก
เหรอคะ
มันยังไงแปลกๆไงก็ไม่รู้เนี่ยลูกสาวดูดูคลิปดูให้รู้เลยนะแต่ก่อนในสมองนี่บอกต่อไปฮ่องกงก็ไม่โทรหาโทรหาก็ยากจะพบเจอก็ยาก
เออ
พอตอนนี้ไหมรถคันหนึ่งมาปั๊บโอ้ลูกสาวสุดยอด เลิศเลอ perfect เป็นอย่างนี้นะแม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยแม่แต่ละคนเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยเขารถใหม่ มีโกปิโก้ด้วยเหรอ
ได้นะป้ามีฝรั่งแบบมาจากนู่นด้วยนะ
แก้ง่วงเหรอ ฮะ
เนี่ยฝรั่งกล่องฝรั่งนะฝรั่งนะป้าหอมหอม
เอาฝรั่งเป็นเป็นตัวได้ไหมอ่ะ
นี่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  นี่ฝรั่งในกล่องสีดำๆนะป้าหอมมากๆเลย
ฮะ
หอมทั้งวี่ทั้งวันเลย
อืมดูเชียร์ดูเชียร์เต็มที่เลย
เชื่อเชื่อป้าเปิดกล่องดำๆอ่ะกล่องสี่เหลี่ยมน่ะ
มีของกินไหมคะ
เนี่ยเหรอ
มีของกินจากต่างประเทศไหม
กล่องกล่องอยู่ตรงนั้นนะคะ
มีของกินไหม
มันมี
ของจากต่างประเทศมีไหม
ก็นั่นแหละในมือป้านั่นแหละ
กล่องดำที่ไหนกล่องสีน้ำเงินนะเนี่ย
เออ มองไม่เห็น
ว่าจะหากล่องสีดำอยู่
<laughs> เปิด เปิดเปิด
จ้าจ้ะ
หอมจริงๆป้าหอมจริงๆ
ขอยังไงอ่ะ
โอ้โหรถยายสมอนะฮะอันนี้คืออะไรนะ
อ่ะ
ไหนอ่ะชื่อรุ่นเขาอยู่ไหนอ่ะ
นะเอาไปเอาไปเลย
แคมรี่ แคมรี่ออกเสียงแบบฝรั่งถ้าคนไทยบอกคัมรี่
เมื่อคืนอ่านผิดนะเมื่อคืนแอนอ่านเป็น รถไปรถรุ่นรถแกทั้งทั้งที่คนที่ตัวท็อป
โอ้โหยายสมอนนะฮะได้รถหรูนะฮะ โตโยต้าโตโยต้าแคมรี่จากลูกสาว อ๋อตอนนี้ป้าก็
โอ้เสียง
ไปนั่งเจิมให้นะฮะ
ได้ได้ลุงก็
โอ้ โห
ลุงก็แย่ไป
เปิดตัวรถคันใหม่นะหมอนพี่น้อง ป้ายแดงด้วยออกแล้วตีสองงวดที่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเขาจะเอาเอง
มามานั่งไปเนี่ย
ป้ามาข้างหน้าให้
ป้าบอกว่าอะไรนะยายสมอนมีประโยชน์ใช่ไหม
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เดี๋ยวพี่แอนกับ กับแอนก็มานั่งเบาะหน้า เอาข้าวกล่องเรียงแถวยาวเลย
ยายสมอนก็ไปด้วยใช่ไหม
ได้
พี่แอนมานั่งกับยายสมอนเลย
ไปไป
เออ
แต่แอนก็นั่งหน้ากับ
เออ
ไหนเอา
ช่างสามก็ได้
ใช่ ถูกแล้วไอ้นักกยายสมอน
โอเคจะได้เป็นพี่ยายสมอน
จ้าจ้า
อ่า
โอเค
ขึ้นรถยายก่อนมา
เอาเอาข้าวขึ้นรถยายสมอนด้วย
เปิดเปิดเปิดท้ายรถ
จ้า
จะออกรถล้านแปดมาเพื่อใส่ข้าวกล่องดีมากเลย
ไป
ลดราคาแปดแสนหนึ่ง
นี่แหละ คุ้ม
แต่ว่าอิตาลีมันได้
แสดงว่าลุงรถตู้ลุงมาจอดไว้นี่แล้วนี่
เดี๋ยว
ล้านหนึ่ง
นี่นี่
เดี๋ยว
มันว่างอยู่นี่ รถตู้ลุงอ่ะมาจอดไว้นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวก็จัดให้
การบ่เหลี่ยมตาจกต้องสายยินอยู่จากอะไร
ฮะ
ดูดูทางท้ายหน่อย
เดินพาเดินเข้าหาร้าน
ขอบคุณพี่เสือ
ไอ้คนสุรินทร์สุรินทร์เยอะมากยูทูบเบอร์
นี่สุรินทร์สุรินทร์จอมพระสุรินทร์เมือง
อันนี้สุรินทร์เมืองค่ะ
อันนั้นสุรินทร์อะไรนั่นน่ะสุรินทร์อะไรนั่นน่ะ
แต่ไปอยู่กับลุงกับป้าห้าปีแล้ว
อ๋อไปอยู่กับลูกชาย
ครับ
ไม่ได้คนสุรินทร์บุรีรัมย์ก็เลยบอกเออ
แล้วก็เลยเลือกมาสุรินทร์
เลือกมาสุรินทร์
ค่ะ
ป้าแตนตัวจริงก็สวยนะ
ก็แจกติ๊บกันบอก
ต้องเตรียมเตรียมติ๊บไว้ใช่
ป้าแตนแจกแจกแจกรางวัลที่หนึ่งเลย
เออ
อะไรอ่ะ
ป้าแตนแจกรางวัลที่หนึ่ง
ป้ายป้ายยังซื้อก็ยังซื้อไม่ได้เลยจะได้เลย
ถ้าชมรู้นะผมแจกดิฟไปนั่นเนี่ย
นะป้าแตนแจกรางวัลที่หนึ่งหน่อยสิแจกรางวัลที่ห้นึ่ง
เหรอ โอ บ่าวมืดบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แจกทิปเลยชมไว้โอ้
เออ
ส่งคือนะสูเนี่ยเนาะ
ตะไคร้ เดือดร้อนชาวบ้าน
เปิดท้ายรอแล้วค่ะ
อ่ะไปทะเลาะแล้ว
เปิดท้ายรอแล้วค่ะ
อ้าวนึกว่ากลับบ้านไปแล้ว
ยายาเขามีประโยชน์นะใส่เข้ากล่องได้ท้ายรถเขาอ่ะ
โอ้มีประโยชน์อยู่
นี่ไง
ป้าย
มีประโยชน์อยู่เลยนี่
ประโยชน์ เอ
ค่ะ
ป้ายแดงให้ทำบุญครั้งแรกงานนี้แหละ
อ
ไฟแดงด้วย
ป้ายแดง
โอ้ได้ออกแน่
โอ้โห
ป้ายแดงทะเบียนอะไรคะ
แล้ว
สองห้าสี่สี่
อะไรนะ
แล้วเราก็จะได้นั่งคันแรกด้วยโอ้โห
สองสองห้าสี่สองออกไปแล้วงวดที่แล้ว
เมื่อกี้มันออกไปแล้ว
นี่เขาซื้อเงินสดนะครับล้านล้านแปดแสนเก้าหมื่น
บางครั้งบางครั้งร่ำรวยเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเหลือ
ดูดูทองเลยครับดู
ยืนลึกขนาดไหนก็จะจะมาเคลียร์
อะไรน่าสนใจหมดจะเป็นเล็บแกเขาเหมือนคุณยายวรนาถยังไงไม่รู้
อ๋อ
เล็บแกน่ากลัวมากเลย
อย่างเงี้ยเหรอ เอาเอาเอาเป็นปอบหยิบก็พอละ
ไม่ลำบากค่ะคุณป้า
ไม่ลำบากค่ะสวยค่ะเนอะ
นี่อย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะ
ยุบเลย
โทษนะคะคุณป้าเป็นคนที่ไหน
คนสุรินทร์
คนสีขอระบูม
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยไปเอาของก่อน
สีขอเย้ย
อ้าว
บ้านแท็กซี่อ่ะ
เดี๋ยวพา
อยากเนี่ย
เดี๋ยวพาเดี๋ยวไปเอาของกระเป๋าก่อน
อยู่บ้านไหน
จะระเปื้อน
ฮะ
เอาของกระเป๋าออกก่อนเพราะว่า
โอ
เออ้
ยไปไปมามารู้จักกันอีกเอา
ตาอ่ำนำสกุลนพพิบูลอ่ะ
เหรอ
เอาแล้ว
เออ
อะไรอะไร นี่ อายุเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
หกสิบ
โอ้ย
หกสิบแปด
ยังสวยอยู่เลยยังสวยมากเลย
หกสิบแปด หกสิบแปด
โอ้หนูอยู่จารพัฒก็ห่างบ้านยายแค่ไม่กี่โล
แปด
เออไม่กี่โลเอง
โล
ใหญ่ละใหญ่ละ
ไปทำกับข้าวแล้วเนี่ยไม่ข้าวฉัน
เดี๋ยว
ไม่ต้องกินอิ่มละ
ถ่ายรูปกับป้าแล้วบอก
อันนี้ อันนี้
ขึ้นแล้วเหรอรถอ่ะเข้าอ่ะ
อันนี้ อันนี้ไปบริจาค
ยังยัง
เข้าขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ข้าวอยู่ไหน
อืม
นู่นบนโต๊ะ
อ๋อ
เอาข้าวไปใส่รถเปิดท้ายไว้รอแล้วนะ
เนี่ย
ไปใส่รถใจสมอนเหรอ
น่ะยายสมอนเปิดเปิดท้ายไอ้
ที่บ้านหนูอ่ะมีคนจากบัวเชษจากลำดวนมาเอ้ยเหมือนมาจากแต่เขา
ผ้าขึ้นไว้แล้วน่ะ
อืม
ไม่มีข้าวกินเลยนะเหมือนตามหมู่บ้าน
ไป ไปเอาข้าวเลย
อ่ะไปไปไปเอาข้าว
ไปยายสมอนไปยกข้าวไป
ไปยกข้าวสิยกข้าวเร็ว
อืม
เอา
ฉันก็แอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเอาข้าวขึ้นเสร็จค่อยถ่ายเนาะ
อืม
เอาเดี๋ยวเราไปเอาตังค์ก่อน
เอาเออเออ
ไม่มีเสื้อแจกบอกลุงไม่มีเสื้อคุณพี่คะไม่มีเสื้อแจกเหรอ
อ่ะ
ไม่มีครับมีแต่ขาย
คะ
อ่า ตอนนี้ข้าวกล่องนะคะ ข้าวกล่อง โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ องสายยายตื่นกี่โมงคะเนี่ย
ไม่ได้นอนเลยค่ะ
ไม่ได้นอนเลย
เปิดร้านปิดร้านเสร็จก็ต่อ
โอ้ต่อเลยนะคะทั้งหมดกี่กล่องคะเนี่ย
ห้าร้อยกล่อง
ห้าร้อยกล่อง ภายใน
ตั้งใจทำมาก
ทั้งคืน
ทั้งคืนค่ะ
เอฟ ซี ดูตาแกเบลอๆแล้วนะดูทั้งสองคนค่ะ
ทันเวลาพอดีเนาะ
อืม อ่า ข้าวมันไก่
รถยาสมอนด้วยรถลุงด้วย
กระเพราหมู ทุกกล่องเลยนะคะกะเพราหมู อ่ะเอาหิ้ว อ่ะหิ้วแล้วหิ้วแล้วตอนนี้หิ้วแล้วไปเอา
ไปเช็คด้วยนะโอเคเอาเช็คแล้วล่ะแต่เราก็อยากเช็คอีก
อืม
ได้นอนไหมครับเมื่อคืนได้นอนไหม
ไม่ได้นอนเลยค่ะ
ไม่ได้นอนเลยเหรอครับ
เจ็ดโมงเช้า
ดีนะเข้าใจกันก่อนนะเพิ่มอีกสองร้อยนี่ยุ่งเลย
อืมอ่ะไป หิ้ว
เอาเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
เอายาย
อันนี้
ไปเราหิ้วด้วย
เดี๋ยวค่อยให้ตังค์
เราจะหิ้วสอง
อืม โอ้ก็ทำสวยน่ารับประทานนะเนี่ย
ยายเอาไปสองมา
ยังครับอีกเยอะครับ
อีกเยอะเลยอีกเยอะเลย
เยอะครับ ใครใครยกนี่รวยครับ
ใครยกที่รวยโอเคเดี๋ยวป้ายกหวย
ใส่รถยายสมอนให้หมดเลย
ยายเหรอ
มาดูรถยายสมอนสิ
โอ้รถยายรถยาย
โอ้โหกว้างมากเลย
โอ้ทำยังไง
ความสูงพอดีเลย
โอ้โหความสูงพอดี
ความสูงพอดีเอาขากล้องออก
ใครจัดใครจัด
เอาเจ้าของรถจัดดิ
เอาเอาขากล้องออกก่อน
เอาขากล้องออกก่อน
จะได้ใส่ข้าวได้พอดี นะทิ้งไปเลยขากล้อง
นั่นตั้งตั้ง
เอายายจัดยาย
เอายายถือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จำนวนห้าร้อยกล่อง
ต้องหันข้างดีกว่า โอเค
ใส่รถยายสมอนคันแรกเลย แล้วก็รถไปบุญด้วยนะคะ
ครั้งแรกที่ยายสมอนได้ใช้รถป้ายแดงมาร่วมบุญ
มาทำบุญนะคะ
แล้วก็
ซื้อหวยนะอย่าลืมนะ
แล้วก็มีเรานั่งไปด้วยคันแรกเลยนะฮะที่เราได้นั่งเนี่ย
มีนั่งไปด้วยเหรอ
ค่ะป้าให้นั่งกับยายสมอนเพราะกลัวยายสมอน
เสือนั่งด้วยก็ได้นะ
กลัวยายสมอนเอาข้าวไป
เสือนั่งด้วยก็ได้นะ
เออ
ให้เสือนั่งด้วย
เดี๋ยวต้องนั่งคำพืช
โอ้นั่งกับมืด
จุอย่าบอกใครเที่ยวยายสมอน
จ๋า รถกว้างมากเลย ใส่ได้หลาย
เบาะหลังก็ไม่มีคน
เบาะหลังได้ไหมเบาะหลัง
ไม่มีไม่มี
อ่า บ่อหลังมีคนนั่ง
ไม่มี
ไม่มีงั้นใส่เบาะหลังเลย
โอเคทางนั้น
ใส่เบาะหลังเลย
นั่งหน้าคนเดียว
ใส่เบาะหลังด้วย
ข้าวได้เย็นด้วย ไม่ไม่ไม่ร้อนแดด
เนี่ยเบาะหลัง
มีเพื่อน
โอเคมา
ป้าแตนบอกให้พี่ไปกับยายสมอน
อ๋อเออพอดีเลย
โอ้ใส่ได้เยอะเลยเห็นไหม
โอ้
ถุง
เดี๋ยว
ถุงละ
ยายสมอนเอาข้าวไปหมดเลย
นี่มันรถบรรทุกชัด
อ่ะซื้ออีกรอบหนึ่งนะรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
ป้าใส่ได้เยอะมากเลย
หาได้เยอะมากเลยเหรอ
ค่ะป้าเปิดดูเลย เออนั่นแหละเปิดเปิดตรงนั้นเลยค่ะค่ะโอ้โหใส่โอ้โหกว้างมาก
อย่าหลงทางเป็นอันขาด
<laughs> ไม่งั้นเขาจะรอหิว
ไม่เขาจะรอได้หรือเปล่า
เดี๋ยวให้ยายสมอนอยู่รถตรงกลาง
ห้ามหลงทางนะ
เออ
สำคัญมากกลัวหลงทาง
ไปไปไป
ไปเซลฟี่แล้ว
ต้องไปเอาหมูสดอีก
เดี๋ยวต้องไปเอาหมู
ยายสมอน
เดี๋ยวขอขอขอสองนาทีนะขอสองนาที
เดี๋ยวขอนิดหน่อยขอนิดหน่อย
ไปเอาหมูไปเอาหมูต่อ
ค่อยว่าจะเอายาป้าทำไมค่อยไม่ได้ป้า
จะไม่ได้กลับกล้องเลย
โอ้ย
โอ้ย
ต้องต้องโดนนึง
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคไป
ไป
เปิดสรุปไป
อ่ะนะฮะ
เลขทะเบียนก่อน
เออทะเบียนเออเลขทะเบียนเอานี่
พี่เสือ
ไป
พี่เสือ
งวดที่แล้ว
เอาเอาเจ้าของร้านเขาถ่ายรูปโอเคโปรโมทให้ร้านหน่อยนะ
นี่ไงในตู้ตู้ก็มีนี่นี่นู่นข้างบนนั่นน่ะข้างบนน่ะ
ร้านมิตรอุบลนะคะจังหวัดสุรินทร์
ข้างบนน่ะ โอ้ยขอให้ขากล่องมันหนีไปเนาะสู
เราไปจุดที่สามต่อนะ เอฟ ซี ก็คือไปนำ
รับของสด
หมูรับของสด
รับของสดต่อ
ครับ
หมูไก่
ครับผม
ตับไก่ตับไก่
เสือถือ
โอเคครับ
ยายสมอนเร็ว
โอ้ยยังยังยัง
ครับ
ลืม
นึกว่าจ่ายไปแล้ว
จ่ายแล้วได้ข้าวแล้วไม่ต้อง
เกือบเกือบเกือบ
เปิดเนี่ย
ก็ให้เสือถือแล้ว
ลืม
เสือนะ ให้ให้เจได้ไหมเฮีย
ให้เจ๊ให้เจ๊
ให้เจได้เฮียไง
หนึ่งสอง
หัวมีหน้าที่ทำอย่างเดียว
ให้จะจับก่อนที่แรกก็ได้
จ่ายเงินจ่ายเงินอ้าวมันไม่ได้แล้ว
ครับผม
อ่ะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีนะครับการร่ำรวยร่ำรวยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้เขาก็สมทบไปอีกโหฟังเขาพูดแล้วขนลุกสองกล่องอ่ะยอดเลยอ่ะ
สองกล่อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะข้าวกล่องมีน้ำด้วยสองแพ็คทุกคน เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ เนี่ย ค่ะขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเลย
ครับ
ร้านลาบ ร้านลาบใช่ไหม
มิตรอุบล
มิตรบนสอง
ติดติดติดลาบลาบอุบลแล้วติดลาบอุบลแล้วมิตรอุบลหนึ่งมิตรอุบลสอง
ครับที่บขสสุรินทร์นะ
ครับผม
ไปยโส
ยโส
โอเคนะฮะไปคุณผู้ชม
ค่ะ
ฟังข่าวด้วยใช่ไหม